ประมาณในการ ซื้อเครื่องดนตรีนะครับให้กับนักเรียน เพราะว่าการจัดการศึกษานั้นนะครับนักเรียนเรา มีหลากหลาย
ในช่วงแรกนะครับเราจะมีการแสดงความสามารถนะครับทักษะของนักเรียนในเรื่องของการใช้ภาษานะครับโรงเรียนของเราเน้นในเรื่องของการใช้ภาษาไทยนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ
ครับเรา
很多不同且有趣的学生活动等等。最后，我们期待您能有新的体验。谢谢。
การนำสารเคมีมาใช้ในการปลูกพืชผักและผลไม้ พวกเราเยาวชนรุ่นใหม่จึงจัดตั้งโครงงานนี้ เพื่อดูแลสุขภาพพี่ๆน้องๆในเขตชุมชนย่อยของวัดไชนาวาสค่ะ ต่อไปวัตถุประสงค์มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ศึกษาเกี่ยวกับแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ใฝ่ใจคุณธรรมโดยใช้รูปแบบโมเดลของในหลวงที่ส่งเสริมให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ศึกษาคุณธรรม จริยธรรมของผู้ผลิตและผู้บริการอยู่ในเขตบริการโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการล้างผักผลไม้ถูกวิธี เพื่อดูแลและใส่ใจสุขภาพของประชาชน
ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม มหกรรมทางวิชาการ โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสภายใต้ชื่อ ไชนาวาส ห้าเก้า วิชาการก้าวไกล ใต้ร่มพระบารมี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
การนายกเทศมนตรีท่านรองประธานสภา ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านปลัดเทศบาลหัวหน้าส่วนการงาน ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านอดีตผู้บริหารสถานศึกษา ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจน บรรดา คุณครูอาจารย์ตลอดจน ลูกๆที่น่ารักทุกคน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมทางวิชาการ ของโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาส ภายใต้ชื่อไชนาวาส ห้าเก้า วิชาการก้าวไกลใต้ร่มพระบารมี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้
แม่คอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน